สวัสดีค่ะน้องๆมาพบกับพี่หวินแต้มฝันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้พี่หวินจะมาชวนน้องๆทำตุ๊กตากระต่ายจากถุงเท้ากันค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ ถุงเท้า กาวยาง หนังยาง ตากลิ้ง เศษผ้า ใยโพลีเอสเตอร์ กรรไกร ริบบิ้นผ้า และลูกปัดค่ะ เอาละค่ะน้องๆ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลย ถุงเท้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ลูกปัดค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่เลยลูกปัดแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ให้ลูกปัดลงไปอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ ใช้ใยโพลีเอสเตอร์ค่ะ นี่ ใช้ปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของตัวกระต่ายของเราค่ะ ก็จะต้องใช้ใยโพลีเอสเตอร์เยอะนิดนึง ใส่เข้าไปอีกนะคะ กระต่ายของเราจะได้ตัวอ้วนๆกลมๆ จากนั้นเราก็จัดทรงให้เจ้ากระต่ายของเราหน่อยค่ะ กระต่ายตัวนี้กินเยอะนิดนึงก็จะตัวอ้วนๆ ถัดจากนั้นค่ะ เราจะใช้หนังยาง นี่แบบนี้นะคะ มัดให้แน่นๆเลย 1 2 และ 3 ประมาณ 3 รอบนะคะ จะได้แน่นๆเลยล่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราใช้ ใยโพลีเอสเตอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่คราวนี้ใช้น้อยกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำส่วนของหัวเจ้ากระต่ายกัน ใส่ลงไปเลย นี่ แบบนี้เลยค่ะ ชึบ แล้วเราก็จะใช้หนังยางอีกเช่นเคยค่ะ นี่ มัดให้แน่นๆเลย 1 2 และ 3 อาจจะถึง 4 เลยเนาะ จะได้แน่นๆนะคะ ถัดจากนั้นค่ะน้องๆ เจ้ากระต่ายขาดอะไรไปนะ อ๋อ หูค่ะ ยังไม่มีหู เดี๋ยวเราจะใช้ กรรไกรนะคะ มาตัดนี่บริเวณส่วนด้านบนของถุงเท้าตรงยางยืดตรงนี้นะคะ ให้เป็นหูเจ้ากระต่ายเลย ตัดลงไป ชึบชึบ ชึบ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 ระหว่างนี้น้องๆก็ลองจินตนาการไปด้วยละกันเนาะว่าเราจะตกแต่งหน้าตาเจ้ากระต่ายยังไงดีนะ นี่ ชวบชวบชวบ เจ้ากระต่ายก็ต้องมีสองหูเนาะ ตกแต่งนิดนึงเล็มนิดหน่อย ฮึบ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  นี่ นี้เราก็จะมี หูกระต่ายแบบนี้แล้วนะคะ เป็นหูเล็กๆแบบนี้เนาะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เราจะมาตกแต่งโดยใช้ นี่เลยค่ะ อะไรเอ่ย กาวยางนั่นเองนะคะ เราจะมา ติดตา นี่ติดตาแบบนี้ก่อนเนาะนะคะ ชึบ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  ช่วงนี้ ตาข้าง ที่หนึ่ง ฮึบ ตาข้างที่สอง นี่ติดตาแล้วค่ะ ส่วนไหนนะ ปากใช่ไหมคะ เราจะเอาเศษผ้าค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัดให้เป็นรูปปากเลย ฮึบฮึบฮึบ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ใช้ดินสอหรือปากกาวาดรูปปากก่อนก็ได้เนาะ แล้วค่อยตัดนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้เลย แปะลงไป ชึบ เอ๊ะ ขาดอะไรไป ดูโล่งๆเนาะ อ๋อ นี่ไง เจ้ากระต่ายของเรายังไม่มีโบเลย เดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นผ้านะคะ แล้วก็ผูกเป็นโบกัน ชึบชึบ นี่ ชึบ ชึบ ชึบชึบ จับโบนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะคะได้โบมาแล้วเนาะ ชวบ นี่ เสร็จแล้วค่ะตอนนี้เราได้เจ้ากระต่ายที่ทำมาจากถุงเท้าแล้วนะคะนี่น่ารักไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระต่ายของพวกเรานี่นะคะแต่ถ้าน้องๆอยากตกแต่งเพิ่มเติมนี่พี่หวินแนะนำนี่เลยค่ะสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้อย่างเช่นเจ้ากระต่ายตัวนี้นะคะเขามีจมูกแต่ยังไม่มีปากเลยเราสามารถใช้ปากกานะคะนี่วาดตกแต่งได้เลยนะคะให้เป็นปากน้อยๆแบบนี้ นะคะนี่ฟุดฟิตฟุดฟิตด้วย ตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะเวลาของพี่หวินแล้วก็แต้มฝันปันสนุกก็หมดลงแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่กับพี่หวินตอนหน้าเดี๋ยวพี่หวินจะมีอะไรสนุกๆมาให้ทำอีกนะคะไว้พบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนี่แน่ ไปแล้วนะ